โอ้ยละนอ องค์เอ๋ยองค์สัพพัญญูเหนือเก่า ของไทยเฮาลงใส่ศาสตร์เป็นสร้างสารใหญ่ ขนาดพระองค์ใส่ จ้าคือทอดพอทอง สร้างสารใหญ่ขนาดพระองค์ใส่นอศาสตร์พร้อม ศาสตร์สันสำคัญยิ่ง แม่นสู่แนว นอ โอ้ยนอ โอ้ย นอ เลิศนภาลูกหลานได้ยินพอว่าบ่ฮือนาง ก่อนสิไลลาลงเพิ่นขอฟังไว้ ขอแต่ดนนานแล้วบ่เห็นให้จัดไปได้จักหน่อย ตาวันตกต่ำคอยเลยขอคอยดอกเถือสอง รับรองว่าพวกเจ้าได้ฟังแน่คักคัก คอยบ่ป่านี้เลยสิคอยล้ำคันมาใส่ เพิ่นอยากฟังนางสร้าง หรือพญาใหญ่สัตว์ท่านจำเป็นน้อเพิ่นขอมาแล้วเบิดทุแนวคอไหวมันจนใจบ่ต้องห่วงแม่บุญสวงจัดให้เจ้าคนเฒ่าจังคอยฟัง มาสิจาบอนบันมาสิจาบอน แล้วมาสิจาบอนบทบันภาษาท่านบันบอน ตอน ลงใส่ดอกสวงเวนเป็นซาเสื้อสร้างเผือกไพ่สารบริวารบ่ทนนับมากมายขไหลล้นมีนางสร้างมเหสีทั้งสีเป็นเทวียอดเยี่ยมเทียมข้างอยู่บ่วางสร้างฮักสร้างสะเบอเนตรดวงตาปรารถนานำกันตั้งแต่ข้าวเฮาเป็นสร้างทำบุญสร้างกินทานบ่ประมาทชาติพระองค์เกิดได้ได้ลงใส่ดอกสวงเวนมือหนึ่งนั่นหนึ่งหนึ่งนั่นสั่งใหญ่สัตท่านบริวารเป็นกือได้ซื้อแนวนางสร้างพญาสารเอาหญ้ามาปั่นเป็นบัล บอ น ให้บังอ่อนย่อสู่นางสร้างดอกสีนางส่วนมเหสีสร้างก็ยินดีส้มซืนสร้างก็คืนเนื้อหยาบ่ค่าข้างระวังคอพ่อหอดน้องนางนาฏสุภัตตาเมียพญาไพศาลหม่อมพนางก็เลยเข็นมีมดแดงกัดน้องข้าคอแขนคัง
ว่าพอสั่งโศกเศร้านางสร้างจะง่วมเหงาเว้าต่อพี่พาพี่ไพศาลอยากอายเด้น้องอยากอายบริวารนายผัวสั่งน้องน้ำตาน้องไหลหงงงงางจนย้อย ยังโอ้โห นอว่าพอสั่งนาดน้องบอกของใดว่าอยู่นำสร้างสั่งซ้ำในระหว่างมีกรรมจำเป็นเลยลาตายส่วนนางแนวสั่งผัวหักมังเป็นน้องบอกของยังข้างเพนสู่พระตาโศกแขนก็เลยลงบาเท้าตายพายสันสร้างสัตว์พันกันโศกโลกมันเป็นจังสี พญาสร้างในคำฮอนโจมเอาดอกนางพญาสร้างเป้าอดขึ้นมาปากเป่าพอใดจะสั่งคำสร้างโศกซ้ำดับศาสตร์สูญเสียเมียพญาไพศาลกะเราตายเข้านั้น ดับพากันสูญสิ้นว่าผัวสั่งทำโทษปรารถนาจองไว้ ให้นำใส่ว่าสวงกรรมสร้างกระต่ายสัตว์นั้นมาเกิดเป็นคนมาเป็นนางสุภตาลูกพญาจำแจ้งเน่าในเขตแดนพลาบอกเราสุภตามีเงาเป็นเจ้าดอกแผ่นทองมือหนึ่งน้องหนึ่งน้องเนาอยู่แทนบัลลังก์ทรงสุบินความฝันได้นั่งเตียงงาสร้างตัวปะนางนอนเย็นเย็นใจเลี้ยวกะมวลอาที่คนขอป่านางลากะตื่นมา เราให้พาแผ่นฟ้าบันบอนตอนนั่งฝันบ่ได้นอนเตียงหา ส่วนสิตายเข้านี่จักกี่เจ้ามาวงองอาจนี่อำนาจแก่กาก็เลยตานว่าสังการให้ไปหางาสร้างอยู่กลางไผ่ในเทือนหาเอางาขนาดใดมาใส่เลื่อยเฮ็ดเตียงสะเดือพัน มาให้จอมเมืองเจ้าสู่พระตานอนนั่งสาเด้อพอพญาสั่งแล้วผ่านกระดันว่าดุงไป เข้าป่าไม้ในระหว่างเจ็ดเดือนผ่านก็ไปตำคองตามคองปองทางเที่ยวเยินเดินดุงดันไล่วันอิดอ่อนตอนสิเขาคิดคุ้มพญาสร้างกะเล่าฟันสัตว์พันเจ้าพญาสันสั่งป่าบ่ริวันนับนาหลายล้านดอกอยู่นำฝันว่าอาคีกุมไฟล้นลำโลกพญาสันสุขเศร้าห้นหอนว่าทั่วกายต่างสร้างสร้างพวกหมู่บริวารให้สู้ไปหากินทินไก่จะในดาวตอนนั้นพ่อที่เดือนสามขึ้นวันเพ็ญสิบห้าค่ำ สร้างสถานรักษาศีลอยู่สร้างกลางดาวอยู่ผู้เดียวตอนนั้นนายพันเขาในหลุมพกจอบหมอบอยู่พื้น พญาสร้างกะบ่เห็นเว้นสิมาถึงเจ้าพญาสารสร้างใหญ่พานยกปืนขึ้นใส่เสียงสะเทือนหอดดาวเวลาหนาว แม่นลันไก่แสนบรรลัย โอ้ยน้อยลันนา แล้วได้บอนมันบันบอนความหมาย
จวนสิมรณาตายส่วนพายนอสารสร้าง พังเพมางดินดอนละงองไงสร้างก็ได้พบพ่อนายพานลี ดอกอยู่หลุมสร้างกะอุ้มขึ้นมาขี่ข้อพายถึงข้าวตายพายสาคานบ่ได้ยังคันเหลือคาง แม่นไผนอนอใส่นายพานดันดุงมาหนอเจ้าจังดันหอดพี่มาปองขาดอกแหงเฮาพานกะเบ้าบนบอกพญาสารโอนอสุภัตตานงคานลูกพนังลูกพญาเมืองนั้น นั่งขั้นฝันยังนอนเตียงงาสร้างตนพนางมันเหงาหวมขั้นบ่ได้จังสี่พนางน้องส่วนสิตายสร้างเล็ดไฟน้ำตาให้ ขนิ่งถึงแต่เรื่องเก่า โอนอสุภัตตาแกนเงาเป็นเมียน้อยดอกแหงเฮา เอากันเข้าเป็นสร้างนางงามคนที่สี่ก็สิมีเวรกรรมเฮาได้หักงาใหม่ให้เหือดอกเดือสนหั่งหมดแดงอยู่ต้น หั่งหมดแดงอยู่ต้นบ่หูว่ามันมีหยังหาว่าผัวสิ่งสั่งเลยจองเวรคันเอาไว้ อยากนอนเตียงงาสร้างตนพนางมาบ่สั่งมาหนอ เฮาสิย่อยืนให้จนถึงเท่ากะทางเมืองบ่ได้เครื่องใจเจ้าสุภัตตาเมียเก่าพญาสารโศกเศร้าข้านิ่งเรื่องดอกเก่าหลังเว้าต่อเจ้าต่อต่อเจ้าผ่านป่าผู้มายิงเอาสาเอางาเฮาเมื่อถวายมอมพระนางสะจนใดสร้างไล่วอนถึงไทยองค์อินผู้ลิน ลัง สั่งเอาเลยที่ไผ่อยู่ถึงฟ้าดอกดวนมาสร้างกระตัดง่าให้น้ำตาไหลลินลงสงสารน้องผู้เมียเก่า ความเจ็บปวดบ่ให้เว้าพญาสร้างอายคอยทนคิดรู้ตนตั้งแต่น้องผู้มั่นจองเวรกรรมนั้นแล้วสร้างสัตว์ท่านจนได้เสียชีวิตขอบพนางเมียน้อยจนน้ำตาไหลย้อยโตตายบ่ได้ว่าตัดเอาง่าขาดแล้วก็เลยเว้าดอกต่อพานพานเอ้ยพาน ไผแด่นอจังสิหันหับใดงามันใหญ่เกินการพันเอ้ยเหตุจังใดนายพานสิยกย่อเอาไปได้สร้างและเขียนมนต์ให้นายพานก็เลยอ่าน เลียนเอามนต์สร้างสารจังย่อยกขึ้นได้งาสร้างกะจังเบาสร้างกะเบาจ่าต่อนายพานบอกในเด้อพานเด้อบอกว่างาไพ่สารอายส่งมาถวายน้องสุภตานอนห้องขนิ่งชายผู้ตายเป่าแน่เด้องาผัวเก่าหนาดองแต่เป็นสร้างอายส่งมา พันเอามาถวายให้สุภตาเดลิงลำพร้อมทั้งทำปากเบาพญาสร้างผู้ส่งมา เสียน้ำตาคันเหลือหล่นคิดรู้ตนแต่สร้างใหญ่ เห็นแต่งาน้องก็ให้น้ำตาย้อยดอกยาวไหลสร้างได้ฝากรักไว้หลายเรื่องให้นั่งฟังน้ำตาพังบ่ปานฝนดอกบนนำหลายครั้งทวนความหลังขึ้นมาเว้าขนิ่งพ่ายผู้ตายเป่าได้ยินคำปากเว้าหัวแก้วอายส่งมาสุภาษิตเพิ่นว่าไว้กรรมมันเราสนองกรรมลำไม่เป็นภาษิตคิดให้ดีในเด้อค่ะมีก่อนลำคือผู้ขาลำไปให้มันมวนแน่เด้อเป็นภาษิตล้วนล้วน สมควรใด แม่นละหินตองสมควรใด แม่นหินตองบ่พอให้หมู่ข่อยลงละบ่ นอ โอ้ยนอ โอ้ยดอกวนานวลในนี่นา ละนานวลในนี่นาสิขออำลาไปก่อนสิขออำลาขันคุณท่านพระคุณท่าน โอ้ยจังว่าท่านผู้ฟัง จังว่าท่านผู้ชมเจ้าอย่าปลูกมักเจียงเฮียงต้นกะเจ้าว่ากะเดามันบ่มีโครงสร้างสิล้มแถเมืองนี้อย่าตีทะแรงลงเอาตมมาปั้นหูปางปั้นหูบสร้างสนอสนอสนอกะได ท่านแม่นพี่อยากลำนั้นเอาแนวอื่นเข้ามาขอเงินบ่พอเจ็ดพันอยากกันจะเดินทางใด พ่อพ่อเอาใด แนวใดแม่สวงบ่ว่าขออำลาเด้อพวกพี่น้องงานนาจังพบกันจังสันจังแม่นนอนมวนเอ่ยจังแม่นคนงามนี่นาดิฉันขอลาไปแล้วดิฉันขอลากันไปแล้ว พระคุณท่าน ได้หาพันกว่าละค่ะ หาพันสองหาพันสามขอมาแล้วล่ะค่ะ ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนขั้นที่นอดคิดถึงก็โทรศัพท์ไปถามแม่สวง ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หนึ่ง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ แปด เก้าอยู่ในหันล่ะค่ะแปด หก หนึ่ง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ค่ะ พ่อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่หรือว่างานนี่แหละที่เพิ่นมาติดต่อไว้นี่แหละค่ะบ่ปฏิเสธยินดีซอยทั้งหามือเลยค่ะขอบคุณค่ะ